เอาน้องพี่ไม่ลง
ไม่เท่าไหร่นี่
โถ่ ยมึงก็แค่เป็นลูกกระจอกอย่าให้กูเจอแม่งนะกูกินแม่งด้วย
เมย์มันอยู่ข้างหลังพี่
พูดเล่น ช่วยกูด้วย มาแล้วครับผมสำหรับ Grounded นะครับ part ที่ 6 มากันแบบต่อเนื่องเลยคุณผู้ชม part นี้เนี่ยนะครับเราจะทำที่เก็บน้ำกันซึ่งที่เก็บน้ำเนี่ยนะครับผมวิธีการทำก็ไม่ง่ายเดี๋ยวต้องถามน้องมิวนะครับผมวันนี้อยู่กับน้องมิวอีกแล้วมิวสวัสดีคนดู
สวัสดีครับ
เราอัดกันต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะผมถามว่ามิวกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้อันนี้มันคือเครื่องอะไรมิว
มันคือเครื่องเหมือนรีดไอทรัพยากรนะพี่ให้เป็นแบนๆอะ
เปรียบเทียบกับ ARK ก็คือ
เหมือนครกเหมือนโต๊ะเคมีอะพี่ไว้ทำของอย่างอื่นใช่
get ก็คือเราต้องหาของมาเพื่อทำมันนะครับผมตอนนี้ต้อง
ใช่ครับ
อะไรคือเสื้อลูกโอ๊กวะ
ไอ้นี่อะพี่จุกลูกโอ๊กอะพี่
อ๋อจุกโอเคหาจุกลูกโอ๊กมาอีก2อันดินเหนียวเฮ้ยไม่ยากดิเชือกหยาบไม่ง่ายเลย
อ่าจุก ง่ายๆพี่พี่จะหาอะไรเดี๋ยวผมไปหาดินเหนียวให้
อะไรง่ายเสื้อลูกโอ๊กก็ได้เดี๋ยวกูไปหาไอ้จุกเองโอเค
ใช่พี่ อยู่ใต้บ้านเราเนี่ย
ได้เลยน้องมาแบ่งหน้าที่กันครับผมอย่างชัดเจนไม่น่ายากนะ
ครับ
ครับอีกแล้ว <laughs> เกลียดคำว่าครับจังเลยไอ้จุกลูกโอ๊กเนี่ยมันมีหลุดเลยหรือว่าพี่จะต้องทุบลูกโอ๊กอุ้ยเชี่ยเลย
ทุบพี่
เชี่ยมดมองไม่เห็นกูหรอกมองไม่เห็นกูโอเคเราพวกเดียวกันนะกูใส่ชุดมดอยู่เด้อผมต้องกินน้ำเน่านะคุณผู้ชมนะเพราะว่าแบบน้ำมันหายากนะคุณผู้ชมยอมอาหารลดนะครับเมื่อกี้มิวบอกให้พี่ต้องทุบทั้งลูกใช่ไหมโอ้เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วก็ทุบเลยทุบเลยทุบเลยนี่ไงผมได้มาแล้วครับผมจุกลูกโอ๊กครับแถมยังได้อย่างอื่นมาด้วยนะครับไอชิ้นลูกโอ๊กนี่เรากินได้เลยไหมหรือเราต้องเอาไปเผาก่อน
ได้พี่ได้ได้ได้
ใช่ไหมเหมือนผมจำได้ว่าเรากินได้เลยนะครับเดี๋ยวลองกินเรากินได้เลยคุณผู้ชมเพิ่มเลยแต่ว่าเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับลูกโอ๊กลูกโอ๊กลูกโอ๊กวิเห็ดก็น่ากินว่ะกินได้ไหมเนี่ยกลัวกินเข้าไปตายจังเลยเห็นดูข่าวเยอะนะครับกินนู่นกินนี่มั่วซั่วกันในป่าตุยฮะอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วมิว
ได้เลย
แจ่มเลยครับ ดีนะงานผมง่ายกว่างานในมิวเยอะเลยฮะไอ้มิวต้องไปหาดินเหนียว
อะแล้วผมมีเตรียมมาแล้วไง
อ๋อมึงมีดินเหนียวเหรอ
โอ้ครับเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
โอ้สภาพหลอกใช้กูอีเด็กชั่ว
เอ้ย
มิวพี่อยากลงไปเล่นน้ำตรงนี้จังเลยพี่ลงไปเล่นได้ไหม
พี่ลองเลยพี่ผมว่าน่าได้นะ
น่าได้อีก มีอะไรอยู่ ตัวอะไรอะมิว
<laughs> ตัวอะไรพี่พี่เจอตัวอะไรอะ
ไอ้มิวเหี้ยกูเจอตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรอะพี่
มันเหมือนเป็นลูกออสแล้วพี่ทำอะไรกับมันได้อะ
ผมว่ามันไม่น่ากัดหรอกมั้ง
ใช่ใช่หน้าตามันดูน่ารักจังเลยใช่มีลูกออสด้วยเว้ย แสดงว่ามีลูกออสก็ต้องมีกบปะดิเอาล่ะใครกลัวกบนะครับผมเต็มตัวเลย
ใต้ใบบัวมันน่าจะมีขี้บัวนะพี่เขาเรียกอะไรอะพี่ลองลงไปดูอะ
ฮะ แล้วกลัวขี้บัวมันทำอะไรวะน้อง
เราไปวิจัยไงเราจะได้รู้ว่าเราไปทำอะไร
นี่ไงเนี่ยพี่ดำมาแล้วพี่ดำมาแล้วเฮ้ยมันมีต้นอะไรไม่รู้ว่ามิวมันคอยปล่อยออกซิเจนอ่ะเชื่อคุณน่ากลัวเลยมิวโอ้โห เนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยไปแล้วครับผมมันตัวอะไรก็ไม่รู้มิวจะกบก็ไม่ใช่
พี่เจอแต่ตัวแปลกๆเนาะ
เนี่ยพี่กำลังแบบว่าลองสำรวจดูว่าใต้น้ำมีอะไรไป ไม่มีปลาคาร์ฟเนี่ย
อุ้ย
เบลปลาคาร์ฟเบลไอ้เหี้ยตัวใหญ่ชิบหาย
โอ้ยโลงมันกินพี่นะ
ใช่เหรอมันกินกูเลยเหรอ
ไม่รู้พี่
ไปละ
มันแค่อ้าปากพี่ก็น่าจะตายแล้วนะ
เฮ้ยคนน่ากลัวเลยเบลตัวมันโคตรใหญ่ มาแล้วครับเว้ออันนี้เหรอเครื่องนี้เหรอ
เวอร์
แล้วใช้ไงอ่ะ
ใช่ หาใยแมงมุมพี่
คือเราต้องไปฆ่าแมงมุมด้วยเหรอมิว
ไอ้ใยที่มันเป็นใยเว็บอะพี่
อ๋อ
ที่มันปล่อยออกมา
ที่มันขึงทิ้งไว้อะนะ
ใช่ใช่พี่ที่มันขึงทิ้งไว้ก็ใช้ได้
อ๋อ ก็ไม่ยากนี่หว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปหาใยแมงมุมให้ไอ้มิวมีไหมใยแมงมุมอ่ะ
มีอันเดียวพี่ทางบ้านเดี๋ยวผมไปด้วย
ตอนนี้มึงอยากได้เครื่องนี้กี่อันพี่จะได้แบบว่าทำงานได้ถูก
ตอนนี้เราอันเดียวก็พอแล้วพี่เดี๋ยวหาของเรื่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีใยแมงมุมอีกเนี่ยมันก็ดีกว่าใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ผมเจอละไอ้ใยแมงมุมตัวร้ายส่วนใหญ่เราใช้อะไรคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เจออะไร
มิวช่วยกูด้วยมิว
สู้ๆครับพี่ชาย
แรงกูหมดไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ได้มิว
ตัวใครตัวมันครับ
มันเป็นตัวเล็กมิวกูสู้ได้ปะ
เอ้ยลองดิ
มาดิมาดิมาดิเมียงมาดิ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  แม่ขนาดจูเนียร์เนี่ยเลือดแม่งเยอะไหนเลือดเฮ้ยกูว่าเอากูเอามันอยู่อะมิว
เฮ้ยจัดการมันพี่
ไอ้มิวกูไอ้มิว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 กูอยู่ตรงวิเคราะห์มิวมิว help me help me มิว
อ๋อสู้ๆนะพี่
มิวมิวไอ้เหี้ยกูตายมิวไอ้สัตว์
กำลังไปพี่กำลังไป
มาดิมามาดิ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 ครับมาดิครับมาดิครับ
ผมเหนื่อยพี่แป๊บนึง
กูก็เหนื่อยมิวกูพันยาก่อนพันยามิวกูจะตายกูไม่ใช่ สวยมากน้องสวยมากน้องเอาน้องพี่ไม่ลงเอาน้องพี่ไม่ลงเอาน้องพี่ไม่ลง
ไม่เท่าไหร่นี่
โถ่ ยมึงก็แค่เป็นลูกกระจอกอย่าให้กูเจอแม่งนะกูกินแม่งด้วย
เมย์มันอยู่ข้างหลังพี่
กูพูดเล่นกูพูดเล่น ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมิวไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
พี่พูดทำไมพี่พูดทำไม โอ้ย
มิวพี่มาแล้วน้อง
ผมแทงให้อยู่
สุดยอดมึงเก่งพี่กำลังไปมันเอาน้องพี่ไม่ลงแค่นั้นแหละ
จริงพี่ อืมผมบล็อก perfect block มาก
มันไม่ได้เก่งแล้วมันก็ไม่ได้เจ๋งน้องแป๊บนึงพี่เก็บของนี่ก่อนแล้วพี่ใส่โล่แล้วพี่แป๊บนึงนะพี่เก็บใยแมงมุมอยู่เนาะ
เออเร็วเร็วเร็วหน่อยครับพี่ชายผมจะตายแล้ว
ไม่มึงบล็อกมันยังไงอะกูได้ทำถูก
ที่ขวาพี่
ไม่จังหวะอะจังหวะต้องเป็นจังหวะไหน
ก็ถ้าไอ้แมงมุมอะพี่มันจะเนี่ยมันจะ
อ๋อมันโชกใช่ไหม
โชว์พี่ใช่แล้วกดบล็อกก่อนหน้านั้นแป๊บหนึ่งอะพี่
อ๋อโอเค
จะมีประกายไฟขึ้น damage จะไม่เข้า อุ้ย
มิวพี่เองน้องพี่เอง
เดี๋ยวผมไปเกิดใหม่พี่แล้วมาช่วย
เฮ้ยทำไมบล็อกไม่อยู่วะ มาดิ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  บล็อกอยู่บล็อกอยู่โอ้มิวกูโดนหนักกว่ามิวกูโดนหนักกว่ามิวกูตายมิว
ผมมาผมมาผมมา
แรงกูหมดมิวแรงกูหมดแรงกูหมด เอามันเอาไหมตายน้องจะตายแล้วน้อง
อืม ไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมพี่
ใช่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 กูจะตายมิวกูจะตายมิวมิวกูจะตายมิว กูตายมิว มิวกูตายมิวเลือดกูเหลือน้อยมิวน้อง เลือดพี่เหลือน้อยพี่เดินแบบปลาล่อปลาแร่ พี่เอามอดไปกินที่บ้านมิว พี่ตาย
เออ สู้ๆครับ
ไม่ช่วยกูเลยเหรอ
พี่เอาใยแมงมุมไปปั่นเลยพี่
มันมีเชือกกับใยแมงมุมไหมพี่เอาอะไร
ที่มันอยู่ช่องบนนะพี่
แล้วไงต่อกูต้องทำอะไรอ่ะไหนกดค้ายังไงอ่ะ
แต่ผมไปวิจัยแล้วไงเราได้แล้วพี่
อ๋อมันกำลังไอ้นี่อยู่มันกำลังปั่นอยู่มิวมันจะมีหลอดว่ามันทำงานถึงไหนแล้วอะไรยังไงอ๋อ
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ ข้างบนนะพี่ที่มันเป็นอะไรอะเหมือนใยอ่ะ อ่าพี่กดคราฟได้เลยมันคราฟได้ห้าอันต่อเครื่องพี่
อ๋อนี่ไงมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ยมิวเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเรามีเครื่องเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะทุ่นเวลาไปอีกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ไปหาลูกโอ๊กมาเพิ่มดีกว่าพี่ว่าต้องมีหลายเครื่องอะไร
ได้พี่ พี่เจอมดแล้วฆ่ามันด้วยนะพี่มันต้องใช้ตูดมด
ได้เดี๋ยวจัดการให้เอ้ยมิวแต่พี่จะตายแล้วมึงครับยาครับอะไรให้กูได้ไหม
เนี่ยผมคราฟเป็นเด็ดอะ
โอเคเฟี้ยว
พี่อยู่ไหนอะ
กำลังวิ่งขึ้นไปเฮ้ยจริงๆแมงมุมมันก็ไม่น่ากลัวนี่หว่าพอเราเล่นเป็นอ่ะกูคิดถูกใช่ไหมว่ามันไม่น่ากลัว
ไอตัวเล็กอะพี่ ไอตัวเล็กเรายังไหวอยู่พี่เลือดมันยังไม่เยอะ
ไอตัวใหญ่เราก็ไหวไงเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอน้อง
มันติดบาดพี่ ไม่มันมีสองแบบนะพี่มันมีไอตัวผอมๆกับไอตัวขนๆอ่ะเดี๋ยวมันก็เป็นเหยื่อเราแล้วพี่อีกแป๊บนึง
อ่ะฮะ จริงเดี๋ยวกูครับปืนมาไล่ยิงมึงแค่นั้นแหละ
เออพี่เกมอะไรเนี่ย
<laughs> ครับไอ้เหี้ยนะครับ ทำไมมันเดินเต็มไปหมดเลยอะแมงมุมมันเยอะมากแล้วพี่ลงมาหาลูกโอ๊กกับมึงยังไงกูก็ต้องเจอมันปะคือมันเยอะไปหมดเลยอะ
แล้วพี่เอาอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างนั้นอะกูเดินแล้วกูเห็นมันแค่นั้นเองพี่กำลังหาลูกโอ๊กให้อยู่มิวมันไปไหนหมดวะ
เอ้ยพี่
ฮะ
ที่บ้านมีจุกลูกออกอยู่พี่
มีอัน
<laughs> มี10 บาท
โอ้ยโห
เอ้ยแต่เราขาดชิ้นส่วนมดแดงพี่เราไม่มีมดแดง
กูมีชิ้นส่วนมดแดงกูมี
8 อันนะพี่
ชิ้นส่วนมดแดงกูมี7ว่ะขาด1ว่ะมิว
ขาดอันเดียวพี่
คือไงกูต้องฆ่ามดแดงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วมดแดงมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆมดแดงจ้า อยู่ไหนนะเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วมิว
ไม่ไป
ในที่สุดนี่
เจอมดเหรอพี่
ใช่ดิชิบหายเจออะไรล่ะ
เออ
มิวแรงกูหมดเอ้ย
เอา
อีกทีเดียว โอเคเรียบร้อยน้องครบแล้วมิวแม่งกว่าจะเจอไอ้เป็ดเฮ้ยเฮียอยู่ๆกูได้ยศจอมทำลายมดว่ะคืออะไรวะน้อง
มันจะตีมดแรงขึ้นพี่
ว้าเวอร์เวอร์ใส่เลยเวอร์ที่เหลือเราก็เอาใยมาปั่นถูกปะ
ใช่พี่เราขาดสองอันเนี่ยอันนี้คือที่เก็บน้ำเราพี่
อันไหน
เนี่ยพี่เห็นปะ
เวอร์เวอร์แล้วมันเก็บน้ำยังไงวะอ๋อคือมันจะขึงเป็นใยแมงมุมเหรอ
ใช่พี่ เหมือนหยาดน้ำค้างนะพี่ตอนเช้าอ่ะ
สุดยอดเฟี้ยวมาก
เราก็รอได้มันปั่นไปพี่ ใส่เลยพี่
ตอนนี้ขาดแค่อันเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันพร้อมกันผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะตอนนี้กำลังปั่นได้อยู่นะครับตอนนี้พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเริ่มเต็มบ้านแล้วนะคุณผู้ชมนะที่แขวนเนื้อเจอกี้คืออะไรอ่ะ
ไว้ตากของพี่ไว้ตากของ
ฐานทำสมูทตี้โอ้โหของมันเยอะมากคุณผู้ชมตะกอนด้วงนะครับน่าจะเป็นขั้นสูงแล้วนะครับภาชนะบรรจุน้ำ
พี่คราฟเลยพี่เราคราฟได้นะ
ไม่แล้วคือเอาไว้ทำอะไร
ไว้ใส่น้ำไหมพี่ถ้าเราแบบมีเครื่องไอ้ดักน้ำเยอะใช่ป่ะเราก็เก็บใส่กระติกแล้วมาเทใส่ไอ้ถังเนี่ยพี่
อ่ะ อ๋อในกรณีที่เราไม่หิว
ใช่ใช่แบบมันเต็มไงเราก็เก็บใส่ในถังไว้
เนี่ยมันมีเยอะมากในการผลิตเนี่ยอันนี้ล้อหมุนเนี่ยเมื่อกี้เราคับไปแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยที่เก็บน้ำเลี้ยงไอ้เก็บน้ำเลี้ยงนี่คือเราต้องไปปักตามต้นไม้เหรอ
เนี่ยน่าจะปักบนบ้านเราได้เลยนะพี่
ต้องใช้ก้านพืชสองลองเลยไหมลองเลยไหม
ได้ได้เอ้ยเรามีก้านพืชอยู่สามอันได้พี่เราได้อันหนึ่ง
ไหนตอนนี้ก้านพืชต้องใช้2แล้วก็เชือกหยาบใช้4เชือกหยาบมีไหมให้พี่ครับปะ
เนี่ยพี่ ชิลพี่เชือกหยาบเยอะแยะพี่ขาบเรามาติดต้นไม้เลยพี่พี่ลองดู
ตอนนี้พี่ขาดก้านพืช2อะมิวแล้วก็จะมีเครื่องโม่ด้วยคุณผู้ชม
นี่พี่นี่พี่กล่
เชี่ย
องใบไม้สีเหลืองพี่
กล่องใบไม้สีเหลืองมาเลยโอ้โหแม่งก้านพืชเพียบ
อ่าผมเก็บไว้
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวมากน้องถือว่าได้ใช้คุณประโยชน์เมื่อกี้เราจะทำอะไรนะที่เก็บน้ำเลี้ยงไม่ใช่มิวอ๋อไม่ใช่ก้านพืชมันเขียนก้านวัชพืช <laughs> โคตรจะมั่วกันเลยแล้วอะไรคือก้านวัชพืชอ่ะ
เนี่ยพี่เนี่ยไง
อันไหน
ไอเนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ยอันนี้แหละอุ้ย
เนี่ยเนี่ยเอ้ยเนี่ยพี่เอาไปจิ้มกับต้นไม้เออ
เฮ้ย ได้เลยมิว
อ่า
เยดโด คุณผู้ชมแล้วคือไงคือต้องรออย่างเดียวแล้วมันก็จะหยดใส่ในนี้เหรอเชี่ยอย่างล้ำอ่ะเฮ้ยดูดิดูเราสร้างอะไรได้อีกมิวอันนี้เสร็จแล้วมิวอันนี้เสร็จแล้ว
ใช่พี่ ย้ายที่ ไหนไหนไหนพี่ประกอบเลย นี
เยดโด
่
ตัวเก็บน้ำครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็ต้องทำถังดิโหแม่งวันนี้วันสร้างของว่ะมิว
เนี่ยผมทำถังไว้แล้วพี่เนี่ยนี่
แล้วมันไปตั้งไกลกันได้ด้วยเหรอ
ได้พี่เราต้องเก็บใส่กระติกอ่ะ
ต้องมีกระติกใส่น้ำด้วยเหรอ
เรายังทำกระติกไม่ได้พี่
หรอเว้ยเรายังไม่ถึงหรอ
ไม่ผมว่าเรายังหาของที่ใช้ไม่เจอพี่ เอออาจจะต้องไปฆ่าตัวอื่น
วันนี้ก็ถือว่าเราพัฒนามาเยอะครับคุณผู้ชมครับเยอะมากเลยอ่ะนะครับโอ้โหถึงเวลานอนได้ยังวะ
นอนได้พี่นอนเลยปะไหนมันจะมีน้ำสักกี่เม็ดนะพี่
โอเคไป ตื่นมาสัก คนละ2หยดนะ มีไหมมีโอกาสไหม
แวบ
อู้ได้มา1 หยดว่ะแบบพี่เสียสละให้น้อง
หยดเดียว ได้ได้พี่
พี่กินเอง
ครับ
ว้าวรสชาติดีจริง น้ำจากใยแมงมุม
โอ้แล้วน้ำสะอาดด้วย
เวอร์
เฮ้ยพี่เรานอนปุ๊บมันก็ปั่นให้เสร็จเลยพี่
จริงเหรอไม่อย่างนี้พอเราจะนอนอ่ะเราก็ต้องสั่งให้มันทำงานไว้
จริงเนี่ย อ่ะเรากดครับใช่ใช่เนี่ยพี่ไอ้นี่มันก็หยดลงมาได้เม็ดนึง
ได้1 เม็ดเหรอ
ไอ้เนี่ยได้เม็ดนึงครับ
อ๋อย้ายที่เหรอ ดีว่ะให้ธรรมชาติมันทำงานครับคุณผู้ชมครับมิวมึงต้องเอาไอ้นี่มาปั่นว่ะไอ้เชือกหยาบอะพี่ไม่มีแล้วในตัวพี่เก็บก่อนมิวอ๋อเนี่ยกด W เก็บทั้งหมดแล้วเอาไอ้ใยนี้ไปไว้ไหนเดียมิวมันสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกวะใยอะ
ใหญ่ใหญ่ไหนพี่
ไอ้ใยที่เราปั่นมามึง
ไอ้นี่พี่ธนูเวลสอง
อ๋อ
ใช่ปะ
ใช่ใช่แต่ดู
เนี่ยใช่พี่
หน้าครับก่อนคุณผู้ชม
เราครับ มันใช้สองอันพี่
ไหนคือธนูเวล2วะไม่ธนูแมลงเฮ้ยพี่คราฟได้เลย
ธนูแมลงพี่ เฮ้ยพี่มีก้อนแมงมุมเหรอ
มี ไม่แต่
เอ้าพี่ค้าไปดิ
ธนูมันไม่ค่อยได้ใช้ป่ะวะมิว
เฮ้ยผมว่าอาจไอในอนาคตอะพี่ผมว่าได้ใช้นะ
หรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผม craft ธนูเลยนะคุณผู้ชมนะอ๋อต้อง craft ที่โต๊ะมิวโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็ไปที่ธนู เนี่ยพี่ได้แล้วมิวก้านธนูโอ้โหเหี้ยมึงเห็นก้านธนูกูปะ โอ้โหแม่งอย่างแรงชื่อมันแรงมากมิว
ไหนพี่ พี่ไปยิงพี่ไปยิงอะไรอ่ะอ๋อ
ลอง test ความแรงของมันว่าแบบมันพุ่งแรงแค่ไหนโอเคครับผม part นี้นะครับถือว่าเราพัฒนาบ้านไปได้ไกลมากนะครับทั้งในส่วนของที่ดักเก็บน้ำนะครับแล้วก็เป็นโอ่งเก็บน้ำแบบนี้นะครับแถมผมยังได้ธนูนะครับผมธนูแมลงนะเลเวล2มาอีกนะครับและเรายังได้ตัวเก็บนะครับนี่เขาเรียกว่าเก็บอะไรนะเก็บน้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยงพี่น้ำเลี้ยง
นะครับผมเยอะแยะไปหมดเลยโห part นี้มาได้ไกลมากถ้าชื่นชอบไงฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมและมิวด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ